ไปแล้วก็ผ่านแล้วแรก
กูมีคนมาอีมาใส่กูจะหมดเวลาแล้วว้าย
ตีโดตีโดตีอ้าว
ไอ้บอยไอ้บอยกูตีมึงอยู่ไอ้บอยกูตายโอ้โห หา iron ingot แล้วกูจะหาไงอ๋อหาในกล่องเจอแล้ว
ไป เดี๋ยวเรา
อ๋อ ingot ingot มันก็คือเป็นแร่ไม่ใช่บล็อกแล้วกูไปเอา iron block โอเคกูโง่เองอันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีไอ สวัสดีทุกท่านผมอยู่เคียร์ผมจะได้ไหมครับมินิเกม
ไม่ครับอะไร มินิเกมอะไร
มิเนอร์วอล
Miner War นั่นเองนะครับซึ่งทุกคนจะสงสัยว่าอ้าว Miner War มันคือมินิเกมอะไรมันก็คือมินิเกมที่ว่ามันจะสุ่มมินิเกมคล้ายๆปาร์ตี้เกมนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่เหมือนปาร์ตี้เกมนะมันไม่เหมือนตรงที่ว่าแบบมันสนุกกว่าผมว่านะโอเคทุกคนอย่าเพิ่งปิดนะเราไปดูกันเลยจะเป็นไงกันเขาจะสุ่มมินิเกมนะครับอันนี้ทุกคนรู้เรื่องแหละมาเข้ามาในเกม
ผมว่าผมลองเล่นกันแล้วมันก็เข้าใจง่ายนะผมว่า
ใช่ทางขวาคือมันจะเป็นเดี๋ยวมันจะมีขึ้นแต้มนะทุกคนแล้วมันจะขึ้นมินิเกมตรงกลางจอทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูกันเริ่มแรกมาครับโดยคิวครับอะไร snake อ๋องูทำไมอ๋อกด shift กด shift บอยกด shift
ก็แล้ว
กด shift แล้วไงอ่ะอ๋อคือคนที่ไม่กด shift ก็คือไม่ผ่านเลยบอยอ๋อ แล้วกูไปอ่านซิกูไม่ด่าว่างูได้หว่ามาด่าว่ากดย่อง <laughs> มือบอยเรากดปล่อย shift ดิเอาเว้ยไม่ปล่อยวะเห็นไหมขวามือคือจะเป็นสกอร์ทุกคนอันนี้เป็นอะไรวะปลาหิมะเหรอ
เอ้ยแมว อ๋อต่อข้างบนสุดต่อข้างบนสุดต่อข้างบนสุด
ใช่เหรออ๋อใช่ทุกคนต่อคือบนสุดมาเดี๋ยวรอบล็อกก่อนเฮ้ยแล้วก็กูไม่เปิดเอากล่องเอาบล็อกมากูว่าลืมเลยแล้วไม่บอกกูละ
แล้วกูบอกมึงทำไมล่ะมึงเป็นศัตรูกูไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ซึ่งเราสามารถเอาหิมะไปปาใส่คนอื่นที่ตกได้ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวปาหิมะใส่เขาตัวเอง ไอ้
ไปแล้วก็ผ่านแล้วแรก
กูมีคนปาหิมะใส่กูจะหมดเวลาแล้วโอ้โหไอ้บอย
เอ้ยเหมือนเขาจะไม่รู้กันว่าให้ต้องให้คนสีทองเขาขึ้นสูงกันหมดเลยนะเขาขึ้นสีทองกันไหม
ไอ้โอเค โอ้ ยรอดไม่รู้กูก็ไปยืนรอมันอันนี้เติมน้ำให้เต็มถังอะทุกคนโอเคเติมน้ำให้เต็มถังผมก็เป็นคนแรกปุ๊บใส่น้ำ ปุ๊บ ไอ้
กูคนแรก
น้ำ โอเคพี่เดี๋ยวมินิเกมเมื่อกี้ไม่บอกกูแล้วกูยืนโง่พวกมันเนี่ยฮะ
กูก็งงอยู่ว่ามันทำอะไรวะ
มันต้องให้ไปเปิดกล่องเอาของไงนี่ดิกูว่าลืม cactus slab ฮะ cactus slab คืออะไร
อ๋อตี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 โดตีโดตี
ว้าย ไอ้บอยไอ้บอยกูตีมึงอยู่ไอ้บอยกูตายโอ้โห ไอ้บอยอ่ะทุกคนเดี๋ยวพ่อมันยังรอดอยู่เฮ้ยดูไม่เคยตีบอยเลยอ่ะสตีฟประกาศยังไม่สตีฟโอ้โหตายแล้ว โอ้โหทุกคนด้วยบอยนี่โอ้โห
มึงเห็นไหนปะ
มันเมื่อกี้เป็นคนบินเหรอ อ้าวไอ้เล่นบินนี่หว่ามันกูเหรออ้าวโอ้โหอันนี้อะไรเทมโบอ่านถูกปะแปลว่าทุกคน
ดูดิ อ๋อลงข้างล่าง
ใช่เหรอลงตัวบล็อกสีทองไม่ใช่เหรออ้าวแล้วกูรอด
เอาแล้วกูลงแล้วกูลง
แล้วกู แล้วกูก็ไม่งูลงน้ำก็ไม่ได้นะ อันนี้เป็นTNT แล้วทุกคน อ่ะ TNT อะไรวะอ๋อลงมาจากท้องฟ้า
อ๋อ อันนี้ไม่เคยเล่นอันนี้ไม่เคยเล่น
ว้ายเอ้า
เอาตายเพราะอะไรวะ
แล้วกูตายอย่างนี้เหรอ อะไรนะมันโกอยู่คนเดียวทุกคนดูดิมันลอยอ่ะอ้าว
เออมันโกงว่ะ
อันนี้ King of the อะไรอ่ะก็คือเป็นใครขึ้นได้ข้างบนสุดก่อนอ๋อ ไอ้โอ้โห you have the king become กับ the king โอเคตอนนี้กูเป็นพระราชาโอ้ยกูจะเป็นพระราชาพวกมึงต้องโอ้โหเอ้ยพระราชาผม โอ้ยผมรอเวลาหมดดีกว่า ไอ้เดี๋ยวก่อนเวลาจะหมดแล้วไอ้
เอา มึงไม่สงสัยเหรอว่ากูอยู่ไหน
เมาไม่สงสัยทำไมมันก็ได้บอลเหรอ
กูอยู่ใต้ดินไหมกูอยู่ใต้ดิน
อ้าวอันนี้เป็นแกะทุกคนตัดขนแกะไอ้โอเคใครตัดขนแกะเยอะสุดคนชนะ กูชนะเย้กูชนะคนแรก
กูคนแรกกูคนแรก
กูคนแรก
กูคนแรก
ไอ้นี่ดิอ่ะ
กูคนแรก
รอเวลาบอกเขาทุกคนต่อไปมินิเกมอะไรอันนี้เป็น knockback โอเคตีตกเหว
โอเค
อ้าวอ๋อคือตีหรือเปล่าวะอ๋อตีไอ้นี่ยืนนิ่งเสร็จกูตกไปได้หนึ่งคิวเว้ย
มึงว่าไทบินไอ้ไทบินน่ะมันจะเป็นไงวะไอ้บินขึ้นไปข้างบนน่ะ
อะไรเกี่ยวยาวไปเลยกูตีตกไอ้กาก อ้าย มันเป็นทีมเหรอบอยกูสีอะไรวะกูสีส้ม อ๋อบอยมันมีทีมหรือเปล่าวะเลยคนนี้ก็เอ้ยตกไปเรียบร้อยกูชนะไป
แต่แต้มมันก็เท่ากูนะ
ไอ้บอยผมตีตกกากว่ะอันนี้เป็นอะไรวะ ฮะ
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อต้องทำอะไรวะเอาบล็อกไฟติดคนอื่นเหรอตีคนอื่นเหรอ
ฮะ ทำไมมีคนติดไฟวะเหมือนนั้นเราจะต้อง
หรือให้เราตีคนติดไฟวะ
เออใช่ใช่ใช่ไอคนติดไฟต้องไปตีคนอื่นใช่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  อ้ายโอเคเรารอดก็คือพวกมันไม่ตีเรามา
เราทำไมมันไม่ตีวะงงจัง
อันนี้เป็น stack block คืออะไรวะ คือต่อขึ้นที่สูงเหรอใช่วะอ๋อก็คือใครวางเยอะสุดใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะผมงงว่ะขึ้นที่สูงเหรอวะคือพอมันขึ้นมานับแต้มใช่เหรอวะเอ้างง
กูได้เจ็ดอะไรวะ
เออไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ผมอ่านไม่ทันอ๋อว่ายน้ำแล้วกูติดอะไรเนี่ย
อ๋ออยู่บนนี้ให้นานที่สุดเหรอ
เอ้ากูผมติดบั๊กอ่ะ เอ้าแล้ว
ใช่ติดบั๊ก
มึงติดเหมือนกูไหม
ใช่ก็รอบที่แล้วกูติดเนี่ย
ไอ้บอยมันตีกูหน่อยได้มึงเห็นกูไหมเนี่ย
ใช่ก็กูเห็นไง
เออ ก่อนเลยก่อนเลยแหละ โอเคผ่านโอ้ยอ่ะ ต่อไปเป็นอะไรไม้แร่หาแร่เมืองแร่
มี
หาแร่หาตอนเราต้องหาแร่ทองเจอทุกคนแล้วมึงมาลงกับแร่กูทำไมเนี่ย แร่ทองอยู่ไหน
แล้วมึงลงมาบอกเดียวกูทำไมสตีฟโง่
เย้กูเจอทองแล้วโอ้โหกูคนที่สองเอ้า
กูที่สาม
โอ้โหจบแล้วไอ้บอยได้คนที่สองทุกคนดีขวามือสกอร์อ่ะโอ้โหต่อไปเป็นอะไรกัน Stand on the diamond ยืนบนบล็อก
Stand on diamond
diamond ไอ้สตีฟ diamond ของกู เราต้องเก็บตำรวจไปหาผมวะเอ้ยอ้าวอ๋อโอเค
ล่วงเหรอล่วงเหรอกระจอกทีแท็กทีแท็ก
TNT tag โอเค ไอ้เราต้องหนี TNT tag กันทุกคนก็คือว่า TNT มันจะระเบิดนะ กูไฟแล้ว เฮ้ยเร็ว อะไรให้เขียวยาเอ้าตูมอะไรกูไม่ได้เป็น
ปุ้ม เฮ้ยมึงอยู่กูอยู่กูอยู่กำลังกูว่ามึงกูรอดกูว่ามึงกูเก่ง
เออกูไม่อยู่กับมึงหรอกเสนียดติด เดี๋ยวสักเทีทีติดตอนนี้ใครเป็นวะระเบิดตุ้มเรียบร้อยเหลือเวลา10 วิบอย10 วิเราต้องรอด
สบายมากสิ easy
ใช่เหรอบอยล้างล้างล้างโอ้ย ดีนะกูไม่อยู่กับมันโอเคเรียบร้อยเรารอดมาหมดยังอันนี้สุดท้ายยัง color พื้นสีทุกคน อ่ะพื้นสีทำไมอ๋อก็คือเหมือนแบบทำพื้นสีได้เยอะที่สุดไอ้บอย
อ๋อ
ไอ้บอย
เอ้า
มึงสีเหลืองสีเหลืองมึงอยู่นี่
มันต้องทำไงวะ
ของมึง
อ๋อต้องที่ขวาเหรออ๋อเล่นไม่เป็น
คลิกขวาค้างของมึงสีอะไร อ๋อแล้วบอยถ้าเป็นขวดยามันจะ
สีเหลือง
ใหญ่กว่าเดิมนะนั่นแหละ <laughs> ของกูสีเขียวกูเยอะสุดไว้ ไอ้
ไม่เป็นไรแต่แต้มมึงก็เท่ากู
รู้ได้ไง
มึงได้9 แต้มกูได้10 แต้ม
อ๋อเออป่ะ ไอ้สีน้ำเงินโอ้โหมันเป็นกูไม่เป็นไรผมมั่นใจว่าผมเยอะสุด เจ๊
มึงก็แต้มเท่ากู
เฮ้ยแต่มันเป็นบอสเกมนะมันอาจจะได้2 แต้มมาได้ใครจะรู้
แต่รอบที่แล้วเล่นแล้วได้ 1 แต้ม้
เย กูได้บล็อกเยอะสุด
ไอ้ได้ 3 4 แต้มเหรอโอ้แม่ง
เย้กูชนะได้หนึ่ง ไอ้บอยนี่อะไรนี่สี่ผมได้ที่หนึ่งเว้ยอ๋อคือบอสเกมเยอะสุดเย้
เฮ้ย
โอ้โห วายวายกากกากกาก
มันมาพิมพ์ไม่ได้แกกูตายกูไม่รู้ได้ยังไง
กูบอกแล้วว่ากูได้บล็อกเยอะสุดวายวายกากบอยกาก
กูไม่รู้ลุงนี้ที่กูได้ไปรับมาน้ำฟ้าใส่แม่ง
เฮ้ยนี่ด่าน jungle บอยด่าน jungle ดูดิเมื่อกี้ด่าน city อันแรกจะคืออะไรกันมาอ่านให้ทันเตรียมตัวให้พร้อมหา iron ingot แล้วกูจะหาไงอ๋อหาในกล่องเจอแล้ว
ไฟ เดี๋ยวเรา
อ๋อ ingot ingot มันก็คือเป็นแร่ไม่ใช่บล็อกแล้วกูไปเอา iron block โอเคกูโง่เองอันนี้อะไรอะ hot potato อ๋อ
เดี๋ยวอะไรวะอ๋อ
ก็คือหนีไอ้คนตีอะบอยมีคนลอยอีกแล้วว่ะเหมือนคนลอยเขาน่าจะ bug นะบอยเขาไม่ได้โกงนะรู้สึก
หรอ
มันตีได้ไหมอ๋อตีไม่ได้ อ้ายแล้วมันไม่เล่นกูนะ อ้ายไอ้บอยมันทำแทนกูเลยอ้าย ไป วาย fail อ่ะรออะไร เอ้า don't jump อย่ากระโดดอย่ากระโดด แล้วไม่บอกมาทำไมวะแล้ว
ดอนจำนะทีดอนจำ
แล้วมันไปกระโดดกระสูงเลยนะแล้วพวกกระโดดก็แพ้นี่อันนี้ไอ้น้ำแข็ง
อ๋ออยู่บนน้ำแข็งในสุด
ใช่โอเคน้ำแข็งมันจะค่อยหายไปคุณ
ที่
เหมือนตรงที่เราไปยืนมันจะแตกอ๋อโอเครอดแล้ว
ปิดอ่ะ
เหมือนมันจะเร็วขึ้นเหรอ อ่ะต่อไปคืออะไร อันนี้เป็น swift platform อ๋อก็คืออยู่บนแพลตฟอร์ม
กูอยู่ใต้อีกแล้วกูอยู่ข้างใต้อีกแล้ว
โอ้โห ผมรำคาญเวลาเอ้ยอยู่ข้างใต้ไม่ต้องไปตีมาทุกคนนะมันอยู่ข้างใต้อ่ะ
งั้นเราไม่ก็ดีนะคุณจะได้อยู่ข้างล่าง
อ้าวมันขึ้นมาแล้วโอ้โหหัวขึ้นเลยนะเพื่อนโอ้ยโอ้โห fail แล้วกู โอ้ย fail ไหมโอ้โห fail
กูไปโอ
ผมได้3 แต้มไปที่สุดท้ายอันนี้เป็น anvil หลบ anvil ข้างบน
ถามแต้มเท่ากูดีงั้นอ่ะ
ว้าย เอ้ยโอ้โห อันนี้ถือว่ายากนะเนี่ยคือแบบ anvil มันตบอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย ถ้าไปกด M5 เลยคือแบบยากมากเลยอะ
อ้าวตายเลย
วายกากเย่ผมรอดเฮ้ยโอเคอันนี้เป็นระเบิดแคนตัสก็คือว่าอ๋อปาระเบิดได้เฮ้ยเราต้องปาระเบิดแล้วกดไอ้มึงเลงกูเหรออ๋อนึกว่าเลงกูเห็นแล้วไอ้เขียวยะมึงกูเห็นมึงแล้ว ไอ้นี่มันยืนชิวทุกคน
ตายไปแล้ว
ไอ้แล้วมันไอ้นี่มันเลงผมมาทุกคนไอ้หน้าหนวดเนี่ย ไอ้โอเค
กูชนกูโหลด
เฮ้ยรอดเหมือนกันอันนี้เป็น High Under Block ซ่อนข้างล่างบล็อก
I under box อ๋อ
ข้างบนจะมีอะไรตกลงมา ซ่อนข้างล่างทำไมอ่ะกูอยากรู้จะมีอะไรจะหมดเวลาทุกคนจะอ้ายโอ้ย อ้ายโอเค
กูรอด
รอดกูรอดเหมือนกันแทมโบอะไรวะ อ้าย
อ๋อ
นี่ไง อ๋อโอเคบอยลงไปตรงแสงใช่ลงไปตรงแสงโอเคมึงลงมึงผ่านไหมไม่ผ่านเหรอ
เอา ไม่ผ่าน
อ๋อกูผ่านเป็นกูได้ที่หนึ่งแล้วอันนี้เป็นกดชิป <laughs> โอเคเฮ้ยทุกคนอาชีพไก่พี่อย่าพูดดิเวลาได้อะไรอ่ะเดี๋ยวบอยมันรู้เนาะกูก็ลืมเลย
ถ้ามึงไม่พูดอ่ะกูว่าจะได้ที่โหลเว้ยแล้วเราจะไม่สนุกกันเลยเราจะไม่รู้ทำอะไร
<laughs> งั้นกูจะไม่พูด
แน่ใจอ่ะ
<laughs> อ่ะ
งั้นมึงจะชนะคนเดียวมึงจะขี้โกงกันเดี๋ยววะ
ใช่อันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะ อ๋อคือเก็บผีเสื้อใช่แล้วกูเก็บได้บางอย่างเนี่ย
เอาเก็บแต้มเก็บแต้ม
อ๋อเก็บ5ตัว ไอ้บอยมึงอย่าแย่งกูกูเก็บได้บ้างกูเพิ่งได้2ตัวเองอ่ะฮะ
มึงบอกมึงจะโกงกูเองนะ
มึงได้กี่ตัวแล้ว
<laughs> กูได้5ตัวแล้ว
หรอ
แต่กูแค่เคลียร์ไม่ให้คนอื่นเก็บไปเฉย
อ้าย โอ้ย ผมขายอีกตัวเดียว โอเคครบแล้ว เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งต่อไปเป็นโอเคอันนี้ผมรู้อยู่แต่ผมไม่พูดยืนที่สีของตัวเอง
อ๋อ
อย่าตีเขานะขอร้องอะไรกูขอร้องกันนะ
วู้ฮู้รอด
ผ่านเลยวะโอเคผมผ่านเมื่อกี้ผมผ่านนะไม่ได้แพ้
แล้วมัน 10คนเดียวเลยเหรอ
อ่ะ อันนี้ต่อไปอะไรกูดอะไรดอฮะอ่านไม่ทัน
อะไรอ๋อ
อะไรอ่ะ ให้ไปที่ไหนหรอว้ายกูเผลอกระโดดอ๋อ
อะไรวะ อ่ะให้กูทำอะไรวะ
ไปตรงแสงไปตรงแสง
อ๋อ
อ้ายแล้วกูกระโดดมาไกลเลย อ้าย
โหมันมินิเกมแม่งเจ๋ง
โอ้ยโอเคผ่านแล้วโอ้ยให้เดินไปตรงแสงก็ไม่บอกอันนี้เป็นอะไรผมไม่รู้นะ อ๋อ
อ๋อคำถาม
ให้ตอบคำถามทุกคน sugar cane
แต่
craft ได้กี่อัน craft ได้3อันใช่ไหมโอเคใช่
ใช่ถูก yes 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 อ้าวผิด
อ้าวไม่ใช่เหรอกูอ่านคำถามผิดเหรอวะ
โอ้ยพี่
อันนี้ได้ stack block อันนี้ผมงงอ่ะอ๋อก็คือต่อขึ้นที่สูงคือใครต่อเยอะสุดแล้วชนะ ใช่ไหม
ไม่แค่ต่อให้ครบ10 อันอะ
อ๋อโอเคผ่านแล้ว อันนี้เป็นอันสุดท้ายทุกคนพื้น สี
Hello from
อ้ายกูจับได้
อ๋ออันนี้นี่เอง
อ้าย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอ้ายไอ้สีมูเสียไปสีกูแล้วอ้าย เย้ ทุกคนใจเย็นอ่ะเราเก็บสีตรงนี้ก่อนมันจะได้ไปต่อกันไม่ได้อ้ายไอ้สีม่วงมึงโอ้โหไอ้ตกไอ้สีเหลืองไอ้สีเหลืองมึง โอ้โห เฮ้ยไม่งั้นเราไม่ได้แน่เลยเนี่ย
กูพูดเลยว่าสีกูเยอะมาก
โอเค
อ้าวกูที่โหล
อ้าวผมได้คนที่สองเย้ผมที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะโอ้โหบอยได้ที่เท่าไหร่อ่ะไหนอ่ะชื่อบอยโอ้โหที่ห้าโอ้โหบอยยังกาครับผมที่หนึ่งสองตาติดเลยอ่ะ แค่นี้รู้แล้วแบบว่าบอยกาครับโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ประเด็นคือไม่อยากเอาที่หนึ่งมึงไงเดี๋ยวมึงไม่ได้คลิปไง
อ๋อเหรอเหรอหรือว่ากาก
เดี๋ยวมึงก็บ่นอีกโอบอยไม่ได้แต่ที่หนึ่งเดี๋ยวผมไม่เด่นเลย
โอเคครับทุกคนก็มาในสลับ Miner Ball นะก็สนุกนะมึงว่าสนุกไหมลุ้นดี
ก็มาดีนะกูว่าจะได้มาก๊อปคอมมิวนิเกมมาแล้วกูจะไปทำแบบกู
เออ
ก็ถ้าคลิปนี้ผมไม่ใช่ลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย